ชีวาทำอะไรลูก
มันอุดตกมันตัน เขาจะให้กังหันมาในนี่ไง อืม มันตันค่ะลูก
ใช่เหรอจระเข้ดำดินหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ใช่ป่ะ จระเข้เป็นนินจาป่ะนินจามันดำดินเนี่ยใช่ไหม เหรอ หนูเคยเห็นจระเข้ตัวจริงหรือเปล่าลูก
ไม่ได้อยู่ในการ์ตูนไง
เคยเห็นแต่ในการ์ตูนเหรอ ตักทรายไปไหนลูก อ๋อ โอ้มีแต่ใบไม้ทั้งนั้นเลยเนี่ย ปีนไป เอาเลยไหนจับยังไง เก่งมากเท้ายันนี่คันยันนี่ เออนั่นแหละถูกต้อง โอ้เท้ายันเท้ายันตรงไหนสีแดงนี่ ใช่ดันเข้าไป เป็นเป็นไง ขึ้นไป ปีนไปเลยจับ จับเลยติดตัวขึ้นไปมือจับ ตัวขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย โอเค ขึ้นไปขึ้นไป พออยู่ข้างหลังไม่เป็นไร ไปเลย ขึ้นขึ้นไป ขึ้นไป
ในบ้านอ่ะ
ขึ้นไปอีกลูก พออยู่ไม่เป็นไรก้าวขึ้นไป ใช่ก้าวเข้าไปจับแน่นๆนะห้ามปล่อยนะ ขึ้นไป ห้ามปล่อยนะ ขึ้นไป ได้ไหม เลี้ยวอะไรอย่างนั้น ไปสิใช้เท้ายันไป
ป๊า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 ก็อยากไอ้นอน สบายอยู่นะ
เป็นไง ร้อนอ่ะ วนกลับ เป็นไง ไม่ปั่นเองอ่ะ มองข้างหน้าสิลูกมอง
ป๊าป๊าก็อยากไอ้นอน
อะไรนะ เออไปเลย ทำเองเลย เด็กเก่งต้องทำเอง ไปไป มันไม่ใช่รถจักรยานนะลูก อันนี้มันต้องปั่นไม่ใช่เหรอเอ้ยมันอันนี้ไม่ต้องต้องเดี่ยงตัวเองไปไม่ใช่เหรอ โจ้ ร้อนหนูก็กลับสิ
เพราะว่าไก่อยากไอ้หนู
ร้อนแล้วไปเลยไปเลย
ขยับไอ้นี่อย่างเดียว จะได้อย่างนี้ เห็นไหมแค่ขยับแค่นี้มันก็ไปแล้วลูกไม่ต้องใช้ขาไถค่ะ ใช้อันนี้เอา อือฮึ เที่ยวขาไถเที่ยว ถ้ากับหมามาช่วยจูงหนูได้ไหมเนี่ย
เป็นไงสนุกไหม เขาให้ขับเองไม่ใช่เหรอ แต่น้องขับเองเป็นเนี่ย ไม่เป็น ว้าวอันนี้คนที่เหนื่อยก็ไม่ใช่น้องอะสิ ใช่ปะ เดี๋ยวพ่อรอข้างล่างนะ พ่อบอกให้ใส่ผ้าใบหนูไม่ใส่ นั่งลง จับด้วยมันสูงไปใช่
ยกขาขึ้น อ้าวทำไมเอารองเท้าลงมาก่อนล่ะ มาปล่อยมือ
อะไรนะ ขึ้นดีๆค่ะรองเท้าแตะด้วย ขึ้นมานั่งลง
สไลด์มาพร้อมรองเท้า
ขึ้นมาระวัง ขึ้นมานั่งลง โอเคเท้าผ้าใบไม่ใส่ค่ะ ล้อเลยไม่มีแล้ว
วีวาวีวา
วีบอที่ไหน อันนี้เขาเรียกอะไร รถวีบอเหรอ หาอะไรสนุกไหมคะ นั่นสนุกไหมชิวา สนุกไหมคะ หาอะไรคะ มีอะไรอยู่ข้างใน
จะไปจะบ้ายด้วย
เหรอลง มีหอยไหม
นี่ไง
นี่อะไร อะไร
ไม้
ไม้กิ่งไม้ กิ่งไม้แห้งที่มันตกลงมากับใบไม้ ทรายนี่เหมือนทรายทะเลที่หนูเคยไปเล่นเปล่า ใช่ป่ะ เหมือนไหม เหมือนใช่ไหม
เราอยากได้จริง
เออ